สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเจส
เราอยู่จังหวัดอะไรกันคะ
ยังอยู่ที่เพชรบุรีเหมือนเดิมค่ะแถวแถวแก่ง
อ๋อตอนนี้เราจะมาเที่ยวตลาดน้ำแล้วเนาะตลาดน้ำชื่ออะไรคะ
ตลาดน้ำกวางโจวค่ะเราอยู่เมืองจีนหรือเปล่า
ตลาดน้ำบนน้ำตกกวางโจวเหรออ๋อ
ใช่
โอ
ชื่อกวาง้โจวเนี่ยหลาย ๆ คนอาจจะคุ้นนะคะว่ามันเป็นชื่อของเมืองเมืองหนึ่งที่ประเทศจีน
เมือง
แต่ว่าจริง
แต่จริงๆใช่ไหมคะ
ๆแล้วเดิมที่เนี่ยมันไม่ได้ชื่อกวางโจวนะมันชื่อกวางโจรค่ะ แต่ชื่อมันไม่ค่อยเพราะเสนาะหูเท่าไหร่เขาก็เลย
อ๋อ โอเค ก็เลย
เปลี่ยนชื่อแล้วแบบทำให้คนอยากค้นหาว่าเฮ้ยกวางโจวมันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงน่ะ
อ๋อโอเคค่ะเปิดเฉพาะวันหยุดนะคะ
แล้วก็ ใช่วันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุด
เสาร์อาทิตย์ อ่า
ต่อเนื่องค่ะหยุดยาวๆ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยว เราเข้าไปดูค่ะว่าข้างในเป็นไงโอ้โหตลาดน้ำที่นี่คึกคักมากเลยนะคะหมามาค่ะ
ใช่คนเยอะมาก
น้ำนี่พายเรือกันใหญ่เลยฮะ
ไหนคะไหนคะ
ไหนไม่มีเหรออ๋อยังไม่ถึงอ่ะ
เดี๋ยวกายมาจูงก่อนกายมาจูงมือก่อน
ไป เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะ อ๋อนี่มีป้ายแล้วทำไมถึงชื่อกวางโจวนะ
เขาบอกว่ากวางโจวเป็นภาษากะเหรี่ยงนะคะ
เป็นภาษากะเหรี่ยงค่ะ
กวางคือสัตว์ทั่วไปโจแปลว่าใหญ่ เหมือนที่คนบอกว่าแปลว่ากวางใหญ่นั่นเอง
อ๋อ อ๋ออันนี้คือแท้จริงนะฮะไอตอนแรกนี่ไม่ใช่นะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะ
ไอเราก็งงว่ากวางโจวเมืองจีนมันจะมาอยู่ที่ จังหวัดเพชรบุรีได้ไง เฮ้ยป๊าป๊ามีนกด้วยเกาะอยู่ตรงนั้นเห็นไหม
น่าค่ะ ไหน ไหนฮะอ๋อนกอะไรฮะ
ไม่รู้อ่ะ
นกกระเรียง
ไหน
นกกระยาง
นกกระยางค่ะตอนนี้เดินมาเรื่อยๆค่ะไข่ปิ้งหินค่ะเกส
ไก่ไก่
ไม่ดูข้างหลังหนูอะไข่ปิ้งหินค่ะแปลว่าอะไรฮะ ฮะ
ไข่ต้มไข่ปิ้งไง
อุ้ยเถอะอุ้ยเถอะคือภาษากะเหรี่ยงแปลว่าอร่อยค่ะ
เหรอ
อ๋อเนี่ยปิ้งหินอู้หินจริงๆค่ะโอ้ดูดิหินจริงๆนะโอ้
เดี๋ยวกายยืนข้างๆข้าง
นี่นะฮะอยู่หน้ากับหน้าสตาร์บัคค่ะ สตาร์บัคค่ะ
กาแฟป่าเอาไหมมะนาวชาเย็นชา
กาแฟป่าค่ะ ทำไมมันถึงเป็นกาแฟป่าคะ
ก็อยู่ในป่าไง
ฮะ แม่อะไรเขาแม่ขเมยอะฮะ
เอาแม่
โอ้ยชาชักค่ะโอ้
เอาไหม
กาแฟป่าเอาไหมฮะเจส ไม่เอากาแฟป่า โอ้นี่ฮะเป็นการสูบน้ำแรงธรรมชาติค่ะ อ๋อระวังอ่ะได้ไหมคะ ระวังตกไปนะ นี่มีไก่ด้วยค่ะไก่กุ๊กกุ๊ก ลงมา ไปต่อดีกว่า
ระวังระวังตกนะ เฮ้ยลูกก็จะขึ้น
ระวัง เฮ้ยไปแล้วจริงฉี่แล้วจริง
น้ำขึ้นไหม
อ๋อโอ้โหนี่โอ้สูบน้ำได้ไหมฮะ
เออไม่มีโซ่อ่ะ
<laughs> ปั่นฟรี <laughs> ลงมาลูกลงมา ตกลงแล้วน้ำตกกวางโจวนี่มีอะไรบ้างครับมา
นี่เขาบอกว่าอย่าบังอย่าบังบอกมันเป็นตลาดน้ำกลางป่ามีทั้งโซนของกิน
อ๋อ
มีแพ
แพ
สปาปลานั่งฟรีด้วยคือนั่งให้
สปาปลานั่งฟรีอะ
เฮ้ย
ปลาตอดตึ๊บ
ลาน
อุโมงค์สม
เล่นน้ำเนี่ยค่ะอุโมงค์เลยฮะ
ใต้ไผ่ปิดแอร์ไป
เอ้ย อันไหนดีฮะมีเช่าเรือพายด้วยนะฮะขอโทษครับอุ้ย เอาไหนเอาไหนดีเด็กๆเอาไหนดี
600
ไปทุกอันเลย
เอาอุโมงค์สูงไข่ติด
ไปทุกอันเลยเหรอฮะ
ไปจนกว่าจะหมดเวลาค่ะอันนี้จะบอกให้ดูรูปดิอันนี้อาหารเขาใส่ในกระบอกไม้ไผ่นะ
เราค้างที่นี่เลยไหมฮะ โอ้เขากินกันที่ไงฮะ โอ้เหรอ
เอาอันนี้
เอาไหน
ติดแอร์
เอาติดแอร์อ๋อนี่เน้นความเย็นเป็นหลักใช่ไหมฮะอ่ะไป
จริงๆมันไม่ได้ติดแอร์หรอกมันคงเย็นนะ
อ๋ออ่ะไปเลย
ได้ค่ะ
เราเจอแฟนคลับค่ะโอ้ วันนี้หนูได้ออกคลิปด้วยนะลูกฮะน้องอะไรคะ
บายมือบายบาย
น้องอะไรคะน้องอะไรคะ น้องใบเตยค่ะอย่าลืมดูด้วยนะถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปกัน ยิ้มหวานก่อนกัน
1 2 3เข้ามาแล้วค่ะตอนนี้มีศาลาสปาปลาค่ะแช่เท้าฟรีทุกศาลาเอาไปลองดูไหม ฮะไปแช่เท้าดูไหม
ไปแช่เท้ากันไหม
ฮะไปไหม
ผิวดียัง
กายเอาไหม ฮะนี่สปานี่ไง ไปลองดูค่ะมันจะเป็นยังไง
เดี๋ยวได้
เขาบอกว่าตลาดน้ำกวางโจวอุ้ยโหเท่จังเลยอ่ะตลาดน้ำกวางโจวนี่นะเป็นตลาดน้ำแห่งแรกที่อยู่บนน้ำตกด้วยนะฮะยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง
ป๊าดูดิ ใช่จริงๆจะบอกก่อนเลยว่าตรงเนี้ยเมื่อก่อนอ่ะคือเคยเป็นเขาเรียกว่าแหล่งธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์มากมาหลายร้อยปีเลยแล้วก็แบบเหมือนถูกทำลายถูกคนบุกรุกป่า
อ๋อเลยหายไปแห้งแล้งไปอ่ะ
น้ำเนี่ยจากแบบมีน้ำตกเงี้ยเขาก็แห้งเหือดไปใช่ปะคะแล้วมีคนคนหนึ่งอ่ะมาแบบคิดเอาพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่9นะคะมาฟื้นฟูจนเป็นแหล่งชุมชนแบบ
อ๋อ โอ้นี่ฮะนี่ดีโอ้โหมีน้ำจริงๆด้วยนะฮะโอ้โห พายเรือโอ้นี่แช่ฟรีนี่ไงเขาแช่กันอยู่
มันไปนั่งกินได้ไหมอ่ะ
นั่งกินได้กินเลยดีกว่าไหม กล้วยทอดกะเหรี่ยง โอ้10 เมนูหลักเด็ดนะฮะที่ไม่ควรพลาดนะฮะคือขนมหม้อแกงนะ กระบอกไม้ไผ่ด้วยอ่ะ แล้วก็ผัดไทยม้ง แอน มาดูดินี่10 เมนูที่ควรกินนะฮะนี่เห็นไหม
โอ้
ผัดไทยม้งอ่ะส้มตำกระบอกไม้ไผ่ค่ะกระบอกไผ่ค่ะ
สูตรไทยยูทูบ ขนมจีนน้ำยาเห็ด
น้ำแว่นแก้วปั่นแปลว่าอะไรคะ โอ้แต่ละเมนู
เฮ้ยน่ากินมากเลยก๋วยเตี๋ยวเรือ100
นี่
ชามด้วย
มีรายการเยอะเลยนะฮะมาไปแล้ว
มาต้น
ตัวนี้เล็กไปเปล่ามา ไปนั่งบนแพดีกว่าหาแพเก๋ๆนั่งดีกว่า
ไม่ มันไม่ว่างอะสิไม่มีแพว่างเลย
แพอีสานเนี่ย มีเรือพายด้วย คนนั่งกินก็นั่งกันไปชิลกันไป กินกันไปนี่เราได้แพของเราแล้วนะ แพสปานั่งฟรีนะทานอาหารเสร็จก็ช่วย เก็บไปด้วยเอาขาจุ่มน้ำเลยดีกว่าไหม เอาไหม เย็นไหมดูสิ
โอ้ยเย็น
เย็นเหรอนี่โอ้โหนี่โอ้น้ำใสนะฮะน้ำใส เป็นไงกายเย็นไหม เป็นไงฮะเย็นไหมฮะน้ำ เย็นไหมกาย <laughs> กายนิ่งเลยเฮ้ยนี่มันมีชีวิตอยู่ปะเนี่ย ฮะเฮ้ยเอ้ายังขยับได้อยู่เลยนะ มาแล้วเจ๊เกตเจ๊เกตมาจุ่มน้ำเร็วเจ๊เกตใส่ขายาวมาเจ๊เกตทำไงอ่ะ
ไม่เอาไม่รู้ป๊าป๊า
นี่นี่นี่ดูสิโอ้น้ำเย็นมาก
ป๊าป๊ามีปลาด้วย
ไหนปลาอุ้ยมีปลาจริงๆด้วยนะโอ้โห มีปลานี่ไงมาปลาเต็มเลย
ป๊าป๊ามีคนใช้มือจับปลาขึ้นมา
จับปลาอุ้ยนี่ไงอุ้ยจับปลากันอุ้ยนี่ปลาจริงนะเนี่ยโอ้โหมาใกล้ๆป๊าป๊าเลยนะเนี่ยป๊าเตะเกสป๊าเตะหางปลาได้เลย
ป๊าป๊าลองจับหางมันจับเอาขึ้นมาแล้วเป็นอาหาร
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอ กายนี่โหดนะกายกินปลาอย่างนี้เลยเหรอ ไปซื้ออะไรมาฮะ
ตอนแรกจะไปซื้อส้มตำกระบอกยาวๆที่มีลาบส้มตำข้าวเหนียว
เป็นไงสรุป
คิวยาวเขาบอกว่ายังไม่รับ
อ๋อทนไม่ไหวใช่ไหม
ก็เลยได้นี้มาทอดมันกับไก่โคะค่ะ
อ่ะ เอาน่ะแค่นี้ก็เท่แล้วค่ะอ่ะเดี๋ยวเราเดินกลับแพนะ ไงฮะไงฮะ
คือจะบอกว่าไม่ใช่สวยอย่างเดียวนะรสชาติดีด้วย
รสชาติอร่อยด้วยเหรอคะอ๋อไก่ทอดอร่อยมากเลย
ไก่ทอดอร่อยมากเลย
อาม่าอร่อยไหมอาม่า
อร่อย
อร่อยอ่ะอ๋ออาหารแพงไหมที่นี่
ไม่แพงนะ
เท่าไหร่
ถึงได้50 บาท
โอ้ไม่แพงนะ สปาฟรีต่างหากนี่
ป๊าป๊าบอกว่า
น้ำเย็นไหมฮะลองดูค่ะ
เย็นเมื่อกี้จุ่มไปแล้วป๊าป๊าบอกว่าอร่อยเพราะหิว
อ๋อว่าอร่อยก็หิว <laughs> จริงจริง ร่วงใหญ่เลยเด็กน้อย เดี๋ยวเราไปเช่าเรือมาพายดีไหม
ยังไงก็ได้
ตอนนี้ฮะ เสบียงมาเพิ่มเติมเยอะแยะเลยครับมา เป็นไงฮะ
แซ่บอีหลีเด้อ
แต่ว่ามาเนี่ยแนะนำให้เตรียมช้อนส้อมทิชชู่อะไรพวกนี้มาด้วยนะครับเพราะว่าตรงนี้กินลำบากนิดนึงต้องใช้มือจกกันเลยทีเดียว
ทิชชู่เปียก ก็ให้ถึง
ห้องน้ำห้องท่าก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ห้องน้ำน้ำไม่ไหลเข้าไม่ได้
ก็ต้องเตรียมอุปกรณ์มาเยอะหน่อยนะแต่จริงๆฟินมากเนี่ย
ใช่
กินไปดูวิว
คือมาถึงเนี่ยต้องมาแบบ
คลอง นั่งตรงนี้นะ
แย่งที่นิดนึงเพราะว่าใครๆก็อยากนั่งริมน้ำแบบนี้
ใช่เมื่อกี้ใช้ความสวยแย่งมา
ก็ต้องมายืนรอ <laughs>
เกี่ยวไหม โอ้โหกินเสร็จก็เอา
เอาขาจุ่มน้ำ
ขามาจุ่มน้ำอ่ะโมนั่งเรือฮะ
มือไม่พายเอาเท้ากาน้ำ
เขามีให้พายเรือด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ต้องเช่าเหรอเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้เนาะ นี่พายเรือก็ไปตามลำคลองเอาไหมฮะ
อ้าว
เอาเหรอฮะ
ปลามาปลามาปลาปลา
เอามาไปพายเรือไหม ไปไหมกาย
ไป
ไปไหม
กายจะไปไหม พายเรือป่ะเอาไปเช่าเลยป่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะ เอาทำอะไรกันคะเนี่ยฮะ
แล้ว
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห เตะโดนกล้องนะ
เตะเลย
เรือมันเต็มแหละเกสทำไงอ่ะ
เต็ม
พายไม่ได้ เดี๋ยวไปดูอุโมงค์นี้แล้วกันดูอุโมงค์ติดแอร์โอเคไหม
หนูอยาก
ไปดูอุโมงค์ติดแอร์ โอ้กายนะครับพาหมาม้าไปไหนฮะ
ไม่ใช่ไปล็อกล้ออยู่
ไม่ใช่เหรอ อ่ะสรุปแล้วเดี๋ยวเราจะไปต้นไทรนะคะต้นไทรยักษ์ค่ะ
เขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะ
แม่ ศักดิ์สิทธิ์มากเลยใช่ไหมคะ
ขอพรได้
ขออะไรก็ได้ใช่ไหมตรงนี้นะคะแต่ก่อนเนี่ยคือเป็นพื้นที่แห้งแล้งนะคะจนแบบได้แนว พระราชดำริเนาะ ดูดิเป็นโอ้โหสวยงามขึ้นเยอะเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราจะไปแล้วนะคะข้ามสะพานไปค่ะ แล้วยังไงคะหม่าม้าคะ เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกัน <laughs> นี่ไงเขาบอกว่าไปต้นไทรศักดิ์สิทธิ์ให้เลี้ยวขวานะคะ 15 เมตรเองค่ะไหนฮะ
ต้นไทร ไม่เข้าได้ไหมอ่ะ นั่นนี่ไงอยู่นี่ไงต้นไทรเรายืนตรงแค่ตรงนี้ได้ไหม
อ๋อต้นไทรอยู่ตรงนี้ค่ะ อ๋อโอ้ใช่ใช่ใช่ <laughs> จริงด้วยจริงๆก็ดูต้นไม่ได้ใหญ่มากนะ
ใช่แต่ว่าเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มาก
แต่ดูศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
ป้ามาเข้าไปขอพรไป
ขอพรได้นะฮะ เกสกายไปดูแล้วตรงนู้นเป็นลานเล่นน้ำนะฮะเกสพาไปหน่อยฮะเกส โอ้ โหอยากจะสระว่ายน้ำเลยค่ะดูดิโอ้โหดูดิ
ถึงแล้วนะน้ำตกกวางโจว
อ๋อถึงแล้วนะถึงนานแล้วลูกไป ไป ข้ามไปเลยลูกข้ามไป
อย่ากระโดด
กายอย่ากระโดดจะตกน้ำไป โอ้โหนี่โอ้โห โอ้โหมีสไลเดอร์ด้วยค่ะไม่ธรรมดาค่ะดูดิดูดิเกส โอ้โหโอ้โหนี่โอ้โห กายทำไง ได้ไหมระวังตกนะ ระวังตกนะปั่นเลย เอาไปไม่ถึง ไม่เป็นไรปลาผัดให้
ยืนนะ
ยืน ปั่นได้ไหมโอ้โหมีอะไรพุ่งมาคะ <laughs> อ๋อ ได้ไหมโอ้ยเดี๋ยวตกเปล่า อีกที
ขอปั้นหน่อย
ปั่นหน่อย เจเจจะปั่นให้ดูนะฮะเจเจ เจเจทำได้ไหม
พอดี
ปั่นเลย โอ้มีน้ำออกจริงโอ้โหฉี่ได้ เหมือนฉี่เลยค่ะลูกฮะ
เจ๊ปั่นแรงๆดิ
เอาแรงๆสิ เอาแบบต่อเนื่องได้เปล่า โอ้โหฉีดน้ำ <laughs> โอ้ที่นี่นะฮะนี่ มีสไลเดอร์อย่างนี้เลยนะฮะ โอ้มีหลายลานมากมาย โอ้มีให้ห้อยโหนด้วยโอ้โหเด็กๆมันมากอะ น้องเจสดูดิน้องเจส
เลยจับ
โอ้โหโหนกันมันเลยโอ้โหโหนโหนโหนพายเรือก็มีไม้กระดกในน้ำด้วยนะเห็นไหม ฮะ
ไหนอ่ะ
นั่นไงนั่นไงตรงนั้นอ่ะไม้กระดกอ่ะเห็นป่ะ
อ๋อ
แล้วตรงนี้นะ สามารถปีนเกาะไปได้เนี่ยอ๋อนี่ไงมีคนปีนให้ดูแล้ว โอ้โหสามารถไหม โอ้โหเกือบตกไหม
หยงไปฝั่งนู้นกัน
โอ้โหสนุกนะเอาชุดว่ายน้ำมาเปลี่ยนเลยไหม
ไม่มี
มีอยู่ในกระเป๋าอะ
ไม่เอา
เอาทำไมอะ
ไม่เล่น
กายเล่นไหม ไม่เล่นเหรอทำไมอะ น่าสนุกออกดูสิโหมันกันใหญ่เลยอะ คนมาบางคนพายเรือบางคนโอ้โห ใครมาที่นี่แนะนำเอา ตอนนี้บรรยากาศนี่มันฟินจริงๆนะฮะทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นี่มาเที่ยวเหมาะกับครอบครัวมากเลยค่ะที่
อ่าใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
น้ำตก
กวาง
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 โจ
โจ
โจวนะ
ว
วค่ะ
คะจังหวัดเพชรบุรีค่ะแก่งกระจานนะ
ใช่แล้วค่ะ
ดีไหมครับเกสกาย
ไม่
ฮะ ดีนะอ่ะเดี๋ยวคลิปต่อไปแล้วจะพาไปชมบ้านที่หัวหินนะคะ
ร้อนอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้ bye bye ก่อนดีกว่าค่ะ bye bye กาย bye bye ครับ
บ๊ายบาย ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย